อ่าตอนนี้เนย์ม่าหลุดเดียวแบบนี้เนย์ม่าไม่เหลือครับ แอสซิสต์โดยกองหลังเขานะครับจังหวะนี้โอ้โห เนย์ม่าหลุดแบบนี้ เนย์ม่าดูจะให้ตัวเปดี้ครับโอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมนี้อีกแล้วนะครับ อ่ะ นี้อยู่ดิวิชั่นสามนะครับ เราต้องขึ้นสู่ดิวิชั่นสองในในแมตช์นี้ส่งแมตช์ได้ นี้เราจะเจอกับคนที่โหดหรือเปล่าจะเจอคนอ่อนหรือเปล่า มาครับ มาหรือเปล่า คนซวยจะเป็นใครนะมันนี้ เงียบกิ๊บ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เซลซี เดี๋ยวเราส่องส่องฟอร์มทีมคู่แข่งกัน สี่หนึ่งสามสอง เอาเรื่องโอ้ยเปลี่ยนจูดเบลลี่แฮม เนม่า เบคแฮม เอปเป้ แต่ละคนแม่งตึงตึงทั้งนั้น แต่เราต้องให้เกียรติเขาหน่อย เราจะใช้ใส่ชุดแบบ เท่ๆของเราอ่ะ มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนนะอาจจะทำให้เขาเนี่ย ต้องแบบเล่นเกมรับหน่อย ซีดมาก มาคน กองหน้าเขาไวมาก เราอาจจะต้องเล่นในแบบสไตล์ของเรานะครับ โอ้โหดูครับ พยายามลักไก่ไปแล้วไม่ได้นะวันนี้ไอ้มา ทำหน้าครับโอ้ไวเกินเป้ ดำหน้าเป็น เฮ้ยปลายตีน โอ้โหหน้าห้อยโคตรเยอะ เฮ้ย โอ้โห ผมไม่ไม่มีทางไปเลยนะ หนึ่งสองเนย์มาร์โอ้โหอย่างไวครับมาครับเนย์มาไปแล้วครับ เนย์มา เนย์มา จ่ายไปจังหวะนี้ อ่า อายาเสียบอลแบบนี้ วาดบาเทน ครับ ยังเคลียร์ไว้ได้จังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ที่ดักบอลได้ครับเปดี้จ่ายมาเมสซี่หมุนหนึ่งทีครับไม่อ๋อยังไปได้เมสซี่ ไปไม่ได้ฮะเมสซี่โอ้โหโดนเกี่ยว ไม่ต้องรีบครับวันนี้ เด เมสซี่โอ้โหคือยืนตึงแล้ว มาฮะ มาครับเอปเป้ได้ไหม อืมเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเล่นเกมแบบ แก่งอยู่นะครับทุกคนอ่า ไปครับเนม่า เนม่า ไปครับหนึ่งสองเมสซี่ เมสซี่ไปไม่ได้แล้วฝากไปก่อนเมสซี่กูเด้มาจังหวะนี้หลุด เปิดเข้ามาจังหวะนี้เป้เป้โอ้ย โอ้ยมงไม่เข้ากรอบครับเมลเป้ ช็อกเลยครับจังหวะเมื่อกี้ กาดหนึ่งๆนะครับ ว้าเก็บบอลได้ป่ะโทนี่ดำตามมาครับเป็นเนม่าครับเนม่ากระดกบอลหนึ่งทีจ่ายให้เป้ไปแล้วเป้โอ้โห ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โทนี่ดำ ยอดมาจังหวะนี้ นะ เนม่ายึกจักไม่จ่ายง่ายๆครับโอ้โห จังหวะนี้ขอลองก่อนนะโอ้ยกาบี้ โอ้โหกาบี้ต้องลองสองนะครับ อ่าตอนนี้เนม่าหลุดเดียวแบบนี้เนม่าไม่เหลือครับ assist โดยกองหลังเขานะครับ ใครไม่รู้นะ assist ให้ผม ขอบคุณนะครับผม ยิงฟ้าประทาน assist โดยกองหลังจะเล่นสไตล์ผมหรือเปล่าวันนี้มาดิแคทไลท์เปิดให้กับ เฮ้ยไม่ได้นะจังหวะนี้ ดีด้าวิเอล่าโห อย่างแน่นครับบอลระบบตำนาน กาบี้ กาบี้ช่วงหลังเนี่ยเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้นะในแผงแดนกลางนะครับ ขนาดตัวเล็กกว่าชาวบ้านชาวช่องมากเลยครับจังหวะนี้เอปเป้มาแล้วครับแตะได้ไหมไม่ได้นะครับ อ่า กาบี้ต้องต้องบอกว่าแม่งขยันไล่บอลมากครับ โทนี่ดำนี่ สัตว์เอ้ยชมไม่ได้ จ่ายมาจังหวะนี้ เล่นสั้นกันนะครับจังหวะนี้ ดีแคทไลท์เปิดมา ย้ำที่จะให้เอปเป้นะครับโอ้โหเอปเป้ไปล้มไปก่อนนะครับ เขาก็ไม่อยากเล่นเกมมากนะครับเบคแฮมนะครับโดนดักไปได้จังหวะนี้เนม่าครับ ถึงสองกันมาครับโอ้โหดีแคทไลท์ ต้องบอกว่าดีแคทไลท์นี่คุมจังหวะแดนกลางได้อยู่หมัดเลยนะครับ มา ครับเมสซี่
There will be one minute added time.
โอ้ยไปเล่นสั้นกัน วีเอล่า หมดครึ่งแรกครับ เชลซี ถือว่า ครึ่งแรกทำได้ดีครับ
And just a quick reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation.
มาดู ต่อครึ่งหลังแล้วดูว่าเขาจะเปลี่ยนตัวแก้เกมอะไรยังไงหรือเปล่า
Substitution.
ไปดูครับ สตีเวนเจอร์ลื่น ปะเปโทนี่อดัม เปิดมาได้หรือเปล่านะครับ นิสตา วิเอล่า เนม่าเฮ้ยเนม่าลงหรือเปล่าเมื่อกี้อ่าครับเคลียร์ได้ครับบัต บัตโทนี่ หนึ่งสองเนม่าเนม่าหมุนหนึ่งทีแล้วก็จ่ายเอปาเป้เอปาเป้โอ้โห อย่ามีจะส่งบอลต่อไปให้กับเมสซี่นะครับไม่ถึงครับอ้ายโทนี่อดัมโอ้โหนึกว่าต้องจ่าย เอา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  ดี เค อาร์ ยังเหนียวแน่นนะครับยังไม่ได้ออกแรงเซฟวันนี้ โอ้เปิดจังหวะวันนี้โด่งมา ต้องเอาบอลไปทางขวาก่อนนะครับเล่นกันมากจังหวะไม่ได้ครับเปดี้ไอ้ บาโทนี่นะครับเปดี้เคลียร์ทิ้งก่อน ต้องบอกว่าการเข้าทำของเชลซีเริ่มอันตรายมากตอนนี้ นะครับ มาครับสตีเวนสตีเวนเจอลื่น ไม่ได้นะ
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
จังหวะนี้โฮดิแค ไลท์ไป ดิ ดีไซก้อยมาครับจังหวะนี้เห็นเป้ ว่างแบบนี้นะครับโอ้โหเป้โดนเบียดไป เนสตานะครับอ่า เนม่าไม่ได้ได้ไหม ไม่ได้นะเนม่า เอ็มบัปเป้นะครับจ่ายมาที่เนม่ากูเด้กับเนม่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับมาอ่าเนม่าหมุนมาจังหวะนี้โอ้โหโทนี่ดำ ขีด เกือบเหมือนกันเมื่อกี้ ชาดำไม่เคลียร์แล้วมีเสียวว่าบอลหลุดมาจังหวะนี้เดวิดเบคแฮมเปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหไปได้ครับ ดี เค อาร์ นะครับ ไปครับจังหวะนี้เห็นโอ้โหเอปเป้หลุดแบบนี้ไม่ได้ครับเวียร่าบังบอลไว้ก่อนนะครับ อ่ามาครับ เป็นลูกโค้งนะครับคุณเดเคลียร์บอลออกไปครับ เมสซี่หนึ่งสองกันมานะครับ จังหวะนี้โอ้โหเนม่าหลุดแบบนี้ เนม่าดูจะให้ตัวเปดี้นะโอ้โห โอ้ยบุกจนลืมรับนะครับ ก็คือทำได้ดีมากครับเปดี้ ทั้งเนย์มาทั้งเปดี้นะครับ ดูว่าเขาจะให้ดูภาพช้าหรือเปล่าครับไม่ให้ดูครับ กาบี้มีส่วนมากครับ ครับ จังหวะนี้ อ่ากูเด้ เปิดให้กับ ได้ไหมปะเป้ไม่ถึงนะครับ เปิดกลับมาครับเป็นดิแคทไลท์เนม่าเนม่าโอ้โหไม่ได้นะเนม่า ไม่ผ่านตัวนะครับโอ้โหเบคแฮมนะครับ มาครับ โทนี่อดัม เคลียร์ไปก่อนโอ้โห ไม่ทันอยู่แล้วครับทันก็เทพนะครับ มาจังหวะนี้เมสซี่ ได้บอลก่อนครับคุณเด้ โอ้โหกาบี้ เนม่า ไปครับเตโอเฮอร์นันเดสนะครับพยายามตวัดกลับมาให้กับ เนม่า ไม่ได้นะครับ มันเนม่าไปครับ หนึ่งสองกันมาครับ ไตโอเฮอร์นันเดสครับเข้ามาด้านแดนกลางแล้วครับตอนนี้ จะให้เมสซี่ปั่นนะครับ
There will be one minute added time.
เมสซี่ไม่ได้ปั่นนะวันนี้ อ่า จบเกมครับ ดี สาม เราต้องการอีก น่าจะนิดหน่อยนะเพื่อขึ้นสู่ ดี สอง นะครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีไหมวันนี้ ปิดคู่แข่งเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยอยู่หมัด แมตช์ออฟแมตช์เป็นเนม่านะครับดูไฮไลท์ก่อน
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
อ่าจังหวะนี้เมสซี่โอ้โห ส่งต่อให้กับกูเด้ครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ไอ้ป๊อปเป้นะหือเสียวเสาไปนิดเดียวนะครับ อันตรายเหมือนครับไอ้ป๊อปเป้ แต่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับ จังหวะนี้กาบี้นะครับเล่นสั้นกันมานะครับ โอ้โหยอลองซัดไกลๆเลยครับ ไม่เข้าเหมือนกันนะครับดีด้าล้มตัวทันนะครับดูว่า ไม่ค่อยแรงด้วยลูก มีจังหวะนี้ครับเนม่าได้แอสซิสต์อ่ามาเนม่าจังหวะนี้ปั่นแบบง่ายๆครับ โทษใครไม่ได้โทษตัวเองครับกองหลัง ไปเล่นเสียบอลเองครับเบอร์แปด จะแต่แต่บอลยาวนี่ครับเนม่าดักไว้ได้ครับ เนม่ามันไวอยู่แล้วนะโอ้โหปั่นนิดๆโค้งหน่อยๆนะครับรอไม่เหลือจังหวะนี้กาบี้โอ้โหส่งให้กับเนม่าเนม่าแอสซิสต์ให้ไปดี้โอ้โห ถวายพานแบบนี้ไม่มีพลาดไม่มีหลุดอยู่แล้วทุกคน ดู สบายๆครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเราอาจจะขาดอีกกี่แต้มนะครับเพื่อขึ้นสู่ ดี สอง แต่ตอนนี้น่าจะเริ่มเราต้องขึ้นให้ถึง ดี หนึ่ง ให้ได้นะครับ โอ้ย เหมือนขาดเยอะเลยครับไป เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับทุกคน